เมื่อส่งตังเชิงค่ะค่าเป็นใจมาเกะวันมือก็ค่าตีมาส่วนบันจาวาสวิงนะมันตีเป็นต้นส่วนสิบกลองออปชันตแตนล็อกนะอ่าที่นี่มันเนี่ยออปชันตแตนล็อกต้มกลุ่มฟร์มตายนล็อกก่อนคล้ายเหมือนกันก็นะอ่อยว่าที่กลุ่มฟันแตนล็อกซ้ำเนี่ยค่าเขาตีบีไว้ yes no นั่นก็ yes no เกินเสือถึงในเก้าเนาะอ่หลังจากค่าซ้ำค่ว่าหลังจากค่าซ้ำค่ให้มันมันเนี่ยเป็นนึกไตเนี่ยก็เลยตีปั่นค่าในตัวเห้ถืนนะนะ có <Ncess> họ chỉ lấy hệ thứ nào nè có chỉ lấy quả tư option tài năng lúc option <motivators> <m> tài <-tired> năng lúc đó là mình tìm yuan input văn đà họ tìm nề bàn tì bật tận nên là nó có tìm mình lại kênh nè là chỉ chuyên có mình tìm khách ngại cũng phải nè ok sau này có khách tìm mà nè có tìm mà nè có sang với option tài năng lúc đó này khách có mà phải mà hệ sẵn gặp nè mà và option paint dot show option tài năng lúc Ok, nó đã có mật tật à, với Ảnh kia kha Nó cũng có mật tật với Ảnh kia kha Mật tật với Ảnh này, chúng ta có thể tìm ra Một thông tin đẹp Component Message Title, Option Type, Message Type, Icon Option, Initial Value Ok, chúng ta có thể tìm ra ีอันนมเร์นั้นต่มีเปลี่ยนทางหลอันค่าตี่มาเซอร์น้งบัวและนะปองวานี่เนี่ะทีค่า่มาเซอร์เป็นนนะทีสังคมปูนั่นมันติแล้วก็มันติเปลี่ยนมาซิกไต้ข่าอยู่นะมสซิกไตเตนี่ยก็ค่าิว่านะมสซิกเนี่ยมสซิกในปองวาเนี่ยซูนะเตอวักซเตอวเี้ยวย่าห่นะแล้วก็เนี่ยค่าทามาทำไตเต้มันซ้ำนะ แต่แต่มันจำค่าที่ว่านะ existing e x i s t น n g exist confirm existing confirm exist นะครับ confirm exist เยอะกว่าในที่บิสังเทีนะแต่แต่เยอะในที่บิสังเที option type option type นี่ก็วิวาคที่แค่มันเนี่ยป็นว่า ah yes no can't e a y ในคาลินะก็เลยก็ option type อ่ะมั เออจีออปชันเตันะ yes no cancel option เนะคะนะยกก็อนไหนดีมามีสังเทียงนะก็ดีสังเทียงนะมันทีสังเทียงมาซิกตายนะเออมาสิกตซก็นักทีมาว่าจีออปชันเปนตัเนี่ยนะ confirm เนี่ยก็อยากให้ question มา t t e นะ question ม a t t e r นะเาียว่า question m a c เนี่ยเนะยกก็อนไหนนะคัดีมาดีสังเทียง มันมีอย่างอกอนไหนกนองกอนที่ว้ว่าข้ามใครเซิร์ฟไหนก็มันตีไรกันนะข้ามใส่ปันเนอร์ไหนก็ลรนะบวกค้าเซิร์ฟไหนก็กว่าเชนมาเชนเลยต้องากว่าเหตุไฟน่าได้นะสอันไหนได้ไหนมันตีมันไหนปันเขาอันนิวเกย์ข้าเนะข้าตีมัไหนป็กว่าเชนมัดเกียวไหนก็นะข้ามใส่จ e si so, e si, uh, ok ีออปชั่นเป็นดอปกว่าเชนแมสิสเดมาสเิร์ฟปันนาก็เลยนะถามเจ้าได้ก็เข้ากับแค่เซิร์ฟนก็ข้าตีมัดไหนปันข้าเนาะข้าตีว่าอซีนะอันนิวอิมเมจอกงกอนไหน ກະທີ່ massacre ພັນສອງ dialog ຫນາກໍເພື່ອເຮົາຢ static method ຄະຫນາກະໄຕກົດໃສ່ກະໄຈ key class ຫນາຕື່ມໃນໂ a s s method ເປອ method ອັນທີ່ເຮົາທີ່ຮອດໃຊ້ຕື່ມໃນ s t a t i method ໄດ້ເຄຫນາອ່າຕົວກຽວ r e s o u b 2 art ຫນາ e r t p n g ໂອເຄ à ờ, đi lại nè, bạn sợ vẫn x Jung ờ, đi ờ, ok giá đàn mu avez Okay ạ ấn cái nàyø dáy nó d어서 đột sinh nhờ nó professionals là giller out age sẽ anh chị ạ Ah the in này ơn em ạ Nó thẻ nó hoàn ADику Maker Okay nè ra jewel Cira cộng object option ตอวใด yes no cancel นั่เนี่ยค่าติมาของตั้ง away ไว้อันหนึ่งอื่นเนี่ยนะ away เนี่ยนะค่าติมา option เนี่ยนะค่าติอ่อมาเตี่ยไว้ว่าตะออกนะออกยาวเนี่ยนะออกยาวนะนะอันออกนะนะอันออกนะไปหู้เนี่ยนะไปหู้นะโอเคประเด็นนี่ก็ค่าติมาเอา option ไหนึ้นมาใส่เข้ากับ option นยยาวเทียอ so ันกนเทีอันเต็มัตีกว่าเลือกไว้พรว่าวัตฟอดมันในมันตีเป็นสองขีว่าซีูนอินิเชไปดูเนี่ยมันตีว่าซูนเนีุจำได้นะโอเคมันก็ย่างบทข้านะสังเซอร์นั่นก็ข้าเขาตีอ่ามันก็ตีวักปันเฮามาขึ้นชู option อ่ามันก็ตีวักปันเฮามาขึ้นไอยันทีก็่นะมันก็เป็นตัิสตเต็ดไอยันทีเขาเลยนะาก็ตีว่าไอยันทีรัสเนี่ยะ ลักษณะหนก็ไม่้งไข่ายกันนกลุ่มฟามกลุ่งกัข้าน้าทางเสวานะลักษณะในนัเป็นนะจีออปชันเป็นตัวบอออปชันนก็ตระมาณนตี่วกอ้เนีะอ่ามวลมวลค่าเนี่ยนะมวลมวลค่านะผู้่าเจอหนก็ as if นะลักษณะสัมเป็นนะจีออปชันเป็นตัวโน้เนี่ยโอเคหมจมค่าในข้านะนปุมไปออก่ก็หมจุ่มนั่นแหะเนาะ หฮมจมค่ะนะอ่าโฮมจมค่ะนะอ่านะความเจอไหนก็ as if น uh, ะ uh, uh, r e uh, s uh, okay? u l t อีก a l กอีกที่ว่าเปลี่ยนไปนิด n c ียเกนเซ่ไหก็มันตีเป็นปุ่งจำว่านะอ่านะอ่านะปุ่งจงว่าเจอนะอ่าวนตรดีดีค่ะนะวนตรีหรือค่ะนยปุ่งจำไดนะโอเคหลังการคาดติดมาแล้วนะ โาเคนะสุดที่ออกตีเย่าห่านะออกยเย่าในก็มันตีว่ามวนมวลฆ่าในข้าน,นะปวดฆ่าเขาขึ้นมารนเรียนเด้ยังไงขึ้นมาว่าอําออกไในตีก็ตีออกว่าโหมโจมฆ่าในนะปัวดฆ่าเนะาขาขึ้นมาเรียนในขาว่านะแกนเซอร์ไปหู้ในนะไปหู้ในเนี้ยมนะันก็ดตีออกมาเป็นเขาว่าวันตีหลีดีฆ่าเนี้ยนะครัไหลเป็นรองออปชัยนเป็นเข้านะยุ่มยัมว่ากูโก,ก้ก็ตีปอนเจอลีง,งามอยู่ในข้านะมาส่งตังเชียงฆ่า